ขโมยเพราะว่าหนีตำรวจอยู่ตำรวจไล่อยู่
แป๊บนึง
ทีเอสก็หนีตำรวจเหมือนกันเอ้ยหมูหยองก็หนีตำรวจคือมาด้วยกันแหละแต่ทีเอสอะเอ้ย
ใช่ใช่
แต่นั่นนะมีคำพูดไอ้หมูหยองอะ เข้าใจปะ
สลีป
คือแก๊งม่วงหลอยอะ
สลีปโท
พี่เอาเลยเอาเลยใจเย็นพี่เอาเลยเอาเลย
มีคำพูดเข้าใจไหม
รหาลูกเบบี้ให้หน่อย
แต่ทีเอสอะเขาขอโทษคือเอามา
ส่วนปวดหัวมากนะ
เดี๋ยวพี่สลีมีเบอร์
ฉันบอกปุ่นปูมากนะ
อ่าแป๊บ เดี๋ยวโทรหานี่กันก็ได้
มาตำรวจไม่รู้ครับ อันนี้คือก็เหตุปะ เสียคำพูดเลยครับ
เตรียมจดเบอร์นะ
ใช่แต่
ไม่โทรเลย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 ถาม
ไม่
คำขอโทษก็ไม่มี
เขาอยู่ไหน
หนูไม่มีเบอร์ลุงเขาอะจำไม่ได้อะ
อ้าวเออโอเคเอาเบอร์มา
พี่เนี่ยรับรู้เรื่องแล้วเขาแบบรอให้พี่โต
คือทรงตึงเลย เดี๋ยวรอพี่มาคุยเขาบอก
พี่แนนบอกว่าให้ไปใส่สูทบันนี่เห็นป่ะนี่
ใช่ แต่พี่เนี่ยบอกว่าให้ใส่สูทยาวเลย จะได้เห็นได้ชัดเจนแล้วก็รอพี่โตตัดสินใจอีกทีนึง
ไม่แต่พี่ก็ใจเย็นก่อนรอเตรียมเพลงก่อนรอแป๊บนึง
ไม่ใช่เดี๋ยวจะโทรถามจะคุยกับลูเบบี้
เปล่าเปล่าหนูยุไงหนูยุไง หนูยุไงแบบใจเย็นก่อนแต่เตรียมเพลงก่อน
<laughs>
แต่ละองค์
แป๊บนึงเบอร์เขาหายไปไหนกันหมดวะ
เออพี่แต่ทีเอสจบไปแล้วนะแต่ติดที่ม่วงหลอยเฉย
ไม่ก็จะถาม TS นี่ไงว่าคือสรุปแล้วว่าคือ แบบ ยังไงกับม่วงหลอยเนี่ยแล้วก็ที่ขโมยรถอะขโมยเพราะอะไรแค่นั้นแหละ
ขโมยเพราะหนีตำรวจเขาพูดมาแล้วพี่
อ๋อเขาหนีตำรวจเขาพูดไปแล้วเรื่องนั้นอะ
ใช่ แต่คำพูดอ่ะเขาคือเขาจะชดเชยเขาขอโทษผมแล้วพี่เรื่องนั้นอ่ะ
อ่ะแล้วประเด็นคือเราม่วงหลอยเกี่ยวอะไรไง
นั่นแหละ
มากับเขา
มากับเขาใช่ใช่มากับเขาพี่แต่
ไม่
เหมือนม่วง
ม่วงหลอยยัง
แล้วคือ
ลอยอะเป็นเขาปะ
มีคำพูด
คือเขาหนีตำรวจเขาหนีตำรวจมาด้วยกันครับ
น่าจะลุงปะ
อ่ะเขาหนีตำรวจมาด้วยกันแล้วทำไมม่วงหลอยถึงไม่ขอโทษล่ะ
เขา ใช่ใช่
อืม
ไม่
หมอดูตอบว่าไงอีกนานครับหมอดูบอก
ประเด็นแค่ตรงนี้ค่ะ
หนูว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเอาตรงประเด็นไปเลยก็ไปคุยกับม่วงห
คุยกับม่วงใช่อะ
เออเราไปคุยกับม่วงหลอยแม่กันเหรอแม่เราต้องคุย
ลอยไม่ง่ายกว่าหรอ
ไม่คุยกับลูเบบี้ก่อนดิ
กับ
ถ้าเราทำถูกคือบอกลูเบบี้ก่อน
เอาว่างง ไม่พี่ถ้าไปคุยอะทีก็จะบอกไม่จบไม่สิ้นจริงนะ
เอองงเคลียร์
เหมือนแบบ
งั้นไอ้นี่ไปงั้นไม่ต้องบอกไอ้เหนือไปกูเหนือไปแลนด์เขากู
กูไม่รีบนะแต่กูวิ่งขึ้นรถเลย <coughs>
มองรอนะมองรอนะไม่ต้องไปนะรอนะ
แต่ม่วงหลอยมีคำพูดจริงทรงพลังจริงพี่เวลาอยู่เนี่ย แค่คำขอโทษแม่งโคตรพูดยากเลยเมื่อวาน
ก็เลยแบบ
นั่นใส่สุดเราละคนนึง
อะไรตรงนี้ไปอย่างนี้นะ
หมูหยองอยู่ไหมครับ
โน่นตรงนู้นครับ
ลุงเบบี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงเบบี้ผมจะถามนะครับว่าวันนี้น้องผมโดนขโมยรถนะครับ
ครับ
ครับเกิดจากอะไรอะครับลุง
อ๋อ คือ ลุงกับหมูหยองไปจบปูนแล้วหนีตำรวจมา
ครับ ครับ ลุงได้ครับ
แล้วมันเป็นจังหวะที่รถมันพังก็เลยวิ่งหนี
ว้า
ลุงหวานยอง
ผ่านสยามมา
ใช่ครับ
ครับ
พอผ่านสยามมาก็วิ่งมาเจอรถแต่ว่าไม่คิดว่าเป็นรถใครเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
ก็เหมือนขโมยรถแล้วก็หนีต่ออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อครับ
ครับแล้วทีเนี้ยเราก็ เหมือนน้องอ่ะโดนจับลุงก็เลยไป
ใช่
ลุงก็ตามไปมอบตัวที่หลัง
ครับ
แล้วก็ไปขอโทษกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจบไปแล้วว่าเออติด ถ้าติดใจอะไรก็เรียกค่าเสียหายมาซึ่งเหนือเขาไม่ได้ขออะไรอะครับ
ครับลุง
ก็ ก็ขอโทษกันไปหมูหยองก็ขอโทษกันเรียบร้อยตรงนั้นแล้ว
หึ
เหนือหมูหยองได้ขอโทษไหม
ไม่อ่ะ
ขอโทษครับหนูพูดตรงนั้นว่าขอโทษนะครับ หลังจากที่ลุงเบบี้ขอโทษอะไรเงี้ยหนูก็ขอโทษ
ตำรวจก็อยู่นะตรงนั้นน่ะ
ของ
อืม
ตาม
ลุงอะครับน้องยืนยันมาว่าลุงอะขอโทษ
ใช่ลุงขอโทษตอบเพราะผมตอบลุงถูกป่ะตอนแรกอะ
ลุงขอโทษอันเนี้ยครับ
ถูกไหมผมยังตอบลุงเลยใช่
ครับ
นั่นนี่ผมก็ เห็นลุงอ่ะวิ่งไปกับเขาถูกไหมที่ไปทางร้านเปลี่ยนเสื้อ พอขอโทษเสร็จปุ๊บลุงก็วิ่งไปเลย
ครับ
กับเนี่ยกับเขาเนี่ย
ก็ขอโทษกันทั้งคู่แล้วอะครับ
อืมขอโทษ
คือคุณตำรวจตรงนั้นก็อยู่แล้วก็ยัง
อืม
มาพูดที่หลังเลยว่าเออ ว่าทำไมเห็นบอกว่าส่วนอะไรลุงเรื่องขอโทษมันจบไปแล้ว
อืมขอโทษอืม
เหมือนแต่ว่าเรื่องเห็นเหมือนยังติดใจกับหมูหยองอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนนั้นหนูเห็นเหมือนเหนือพูดว่า กับลุงผมไม่ได้ติดใจอะไรหรอกครับอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรกับถึงหนูแต่ว่าหนูก็อยู่ตรงนั้นแล้วหนูก็บอกขอโทษนะครับแล้วก็ขอโทษไปแล้วแต่ว่าไม่มีใครแบบพูดอะไรเลยแต่ว่าตรงนั้นหนูก็ขอโทษ
อ่าคำเนี้ยคำเนี้ย
อ่าเดี๋ยวถามพี่สลิปก็ได้ครับว่าพี่สลิปได้ยินเปล่าว่าขอโทษอ่ะเพราะพี่สลิปก็อยู่ตรงนั้นอะ
นะ
อ่ะ สรุปเป็นที่ใหม่ไม่ได้เป็นหรอก
พี่ลิฟ
มันไม่ได้ขอโทษด้วยคือลุงคนเนี้ยเขาขอโทษปุ๊บใช่ปะ
จอม
อยู่ตรงนั้นแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อร่อยไหมเนี่ยอร่อยอยู่ครับ
วิปเปอร์ป่ะเมื่อกี้วิปเปอร์ป่ะถ้าวิปเปอร์ไม่น่าได้ยิน
คือขอโทษลุงคนนี้ขอโทษปุ๊บแล้วผู้หญิงก็วิ่งตามลุงไปเลยจบ
normal อยู่ครับ
เราไปฟังดูดิ
หมายถึงที่เหนือพูดอะ
แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากลุงทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม
เพราะว่าผมเป็นคนผิดผมก็ไปยอมรับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าเขาติดอะไรก็ให้เรียกมาแล้วอ่ะผมก็เลย
อ๋อครับ
แล้วตรงที่ตอนขโมยรถอ่ะหมูหยองเขาก็บอกแล้วว่าขอโทษนะครับ
อืมขอโทษอืม
ที่ขโมยรถอ่ะ
ผมน้องคือผมอะที่ผมไม่ได้ติดใจอะไรกับลุงครับที่ลุงขอโทษคือเราก็ยินดีรับครับแต่ว่า คือที่ผมมาเนี่ย ผมรู้มาจากน้องว่าแบบ น้องไม่ได้ยินว่าหมูหยองขอโทษคือ เงียบไปเลยอะครับผมเลยมาถาม
ใช่เงียบแล้วก็เดินไปเลยครับอันเนี้ยคือแบบพอลุงพูดขอโทษปุ๊บก็เดินลงไปเลยอะแล้วก็ไปด้วยกันเลยไม่ได้พูดขอโทษ
ใช่ครับ
คือตอนนั้นที่หนูออกมาจากคุกอะหนูก็ถามนะหนูก็เรียกทุกคนหนูก็ถามแบบหนูก็ชี้มือถามมีใครได้ยินเสียงหนูไหมมีใครได้ยินเสียงหนูไหมอะไรเงี้ย
ถามพี่สลิปก็ได้ครับ อืม อืม ตอนพูดไม่ได้พูดแบบนี้อืม
แต่ก็ไม่มีใครคุยกับหนูหนูก็เลยแบบแต่คือหนูคุยกับลุงเบบี้อะลุงได้ยินเสียงหนูไง
อืม
แล้วคราวนี้พอออกมาจากคุกใช่ไหมลุงก็ไปคุยกับเหนือตรงที่ยืนบนรถกันอะว่าแบบ
อืม
เนี่ยเราหนีตำรวจมานะคือไม่ได้ตั้งใจจะขโมยนู่นนี่นั่นเหนือก็บอกว่ากับลุงอะเหนือไม่ได้ติดอะไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วหมูหยองก็แบบไม่ได้พูดอะไรก็คือยืนฟังลุงพูดอยู่แล้วคราวนี้หนูก็บอกว่าหลังจากลุงเบบี้ขอโทษเสร็จอะหนูก็บอกขอโทษนะคะขอโทษนะคะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรกับหนูนะตรงนั้น
ไม่ได้ timing ครับ ไม่ได้ timing ไม่เกี่ยวกับ timing นะครับ
ไม่แต่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะตอนที่หมวดหมูหยองขอโทษอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ยินได้ยินแบบแค่ของลุงจริงๆเลย
ตอนนั้นพี่ไม่ได้พูดอย่างนี้ด้วยพี่ เนี่ยบัวละ
เอ้ยจริงๆหนูอ่ะขอโทษตั้งแต่หนูขึ้นรถแล้วแบบคือตอนแรกอ่ะหนูไม่รู้ว่าลุงเบบี้อ่ะขโมยรถมาหนูนึกว่าลุงอ่ะเบิกรถตัวเองมาได้แล้วลุงก็
ไม่ ลำคอดับหรือเปล่า
มั่วเลย
มาเรียกหนูว่าขึ้นรถมาขึ้นรถมาอะไรเงี้ย
มั่วเลย
หนูก็ขึ้นรถไปแล้วคราวเนี้ยหนูก็หันไปข้างหลังใช่ไหมแล้วก็เห็นเหมือนมีคนใส่สูทเคียวสวยอะวิ่งตามแล้วก็บอกเอ้าขโมยรถอย่างนี้ได้ยังไงแล้วหนูก็บอกเอ้าขโมยรถมาเหรออะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะครับขอโทษนะ
ครับ
ไม่
ครับหนูก็ยังพูดอยู่
ไม่ได้พูดอย่างนี้
อ่าไม่เป็นไรครับเอางี้ได้ไหมผม คือน้องมันอยากได้คำขอโทษนะครับ คุณหมูหยองพอจะขอโทษน้องได้ไหมอะครับ
เนี่ย
ได้ครับก็คือ
อืม
ครับ
ก็หมูหยองก็ขอโทษถ้าแบบว่าตรงนั้นมันทำให้แบบเหนือแบบไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
โอเคครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ลุงขอโทษด้วยนะเพราะต้นเหตุมันมาจาก
ครับ จริงๆ
ไม่เป็นไรลุง
ลุงจริง
นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่เป็นไรลุง น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่เป็นไรครับลุงขอบคุณมากครับลุง
ครับครับขอโทษด้วย
ครับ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 ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
ๆครับขอโทษนะครับ อ้าวแล้วตีกันข้างหลัง
อืม
มันเป็นจังหวะ
มันไม่ได้เป็นจังหวะหรืออะไรนะพี่
ซื้อเรื่องอื่นดิซื้อเรื่องอื่นดิซื้อเรื่องอื่นดิ
ตอนนั้นกับตอนเนี้ยไม่เหมือนกัน
ซื้อเรื่องอื่นซื้อเรื่องอื่นดิ
เรื่องไหนอะพี่คือมันขโมยรถ
มึงจะไปหาเรื่องซื้อดิเฮียเอาที่ลุงไม่อยู่อะไอสัตว์นี่ลุงเขาออกหน้าไงไปซื้อเรื่องอื่นดิไอสัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วแบบคือแบบ คำพูดตอนนั้นกับตอนนี้ไม่เหมือนกันเลยนะไอ้เหี้ยจริงๆพูดตรงๆเลย
ซื้อเรื่องอื่นดิเฮียมันมีเรื่องอื่น
โคตรหน้าไหว้หลังหลอกเลยไอ้เหี้ย
มึงไปซื้อเรื่องอื่นดิไอสัตว์ เหงำว่ะไอเฮียคันเคี้ยวว่ะ
จริงไอ้ม่วงหลอยนี่มันหลายรอบมันอยู่แล้วทรงพลังจริงนะก่อนนั้นเนี่ย
ไม่ มันคือแบบไอ้เหี้ยคือคนยืนยันหลายคนว่าไม่ขอโทษอ่ะมึงเข้าใจป่ะว่าทองสุก ไงเข้าใจอารมณ์กูป่ะ
เข้าใจ
เออถ้าเมื่อกี้ถามว่าแทงได้ไหมแทงได้นะแต่เราจะเคลียร์ทองสุกยากเข้าใจป่ะ
โอเครอแป๊บ เดี๋ยวผมไปจัดมาให้
ไปหาเรื่องอื่นมาดิไอ้สัส
เดี๋ยวผมไปจัดมาให้รอเลย พี่หมองมารับสยามดิพี่ มารับสยามดิ
ฮะ
มารับสยามหน่อย
เออเราไปเอาเพจแป๊บนึงเพจหมด